And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never.
กราบสวัสดีทุกท่านมื้อนี้โมก็จะพาทุกคนมาเลาะตลาดเครื่องเนาะเพราะว่ายังบ่เคยพาทุกคนมาเลาะตลาดเครื่องจักเทื่อก่อนที่โมจะกลับบ้านก็เลยว่าพาทุกคนมาเลาะตลาดเครื่องเวียดนามตลาดเบิ่งว่าเครื่องเขาเจ้าจะขายประเภทใดอันนี้ก็จะแม่นตลาดที่อยู่เกือบโรงเรียนที่สุดของโมเนาะก็ส่วนหลายเขาเจ้าก็จะขายให้นักเรียนนักศึกษาเฮาแถวนี้เนาะก็เลยว่าแต่ว่าตอนเช้านี่จะบ่มีคนหลายปานใดทุกคน จะมีคนหลายแม่นตอนแลงเนาะตอนที่เขาเจ้าเลิกเวียกหรือเลิกเรียนมาหลายกว่าตอนเช้านี่ก็คือจิถ้าแม่นนักเรียนก็ค้านตื่นว่าซั่นซะ <laughs> ตอนแลงก็เลยว่าถ้ามาตลาดเนาะมันจะคือกับตลาดนั่นนึงสมมุติพาทุกคนไปเบิ่งตลาดหาของกินเขาก่อนสุดเทื่อสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับบ้านว่าซั่นซะเพราะว่านั่นแหละอันSaoMoก็ฮู้บัญชีมาแท้ๆแล้วว่าจะได้กลับบ้านวันที่26แลงของวันที่26เนาะแต่ว่าเป็นจังได๋ฮอดมื้อหน้าSaoMoจะรายละเอียดจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าการกลับบ้านของSaoMoจะเป็นจังไดเนาะตอนนี้เราก็บ่ว่ายากละเราก็จะขอไปเบิ่งตลาดเครื่องของเขาเจ้าก่อนว่าอยู่อันเวียดนี่เขาส่วนหลายเขาเจ้าจะขายเครื่องประเภทใดเนาะไปเบิ่งกันเลยไปเบิ่งชาวเพชรเลย
<laughs> สาวเพชรยังบ่แล้วเนาะ
แต่ว่าไปตอนนี้SaoMoอยากไปซื้อสายชาร์จโทรศัพท์ให้ลูก
ไป
ไป
อีออนคอมเมนต์ค่ะสู้เบิ่งกันเฟซอ่ะ
เราจะไปซื้อตลาด
ไปซื้อตลาด
ซื้ออันสายชาร์จเนาะที่ก็ฝากทุกคนหัว
Có
เลยกินเครื่อง
50, 70.
อันนี้ก็จะเป็นห้างที่เขาจะขายโกบโทรศัพท์ของห้างค่ะเนาะนี่SaoMoจะซื้อสายชาร์จ iPhone เลยราคา 50,000 ดง
Ừ con của chị có sạc Samsung không chị?
Có loại 50, 70, có loại 100, 150, mấy loại bao tiền?
Ừ.
ไป
Về 50 ạ. แล้วฝากกันยังจะเอาสาก
ตอนนี้ค่ะเบิ่งชาบงกันเลยนะ
มันสมองในเครื่องเนาะเครื่องอันนี้ก็จะเป็นเครื่องสาวเพชรสาวอ่อนเอามาให้สาววงจับหมด
พอเขาเจ้าอ่านซื้อเครื่องส่วนชาบงบ่ได้ซื้อก็เลยว่าจะเป็นประมาณนี้เท่าเลย
50
นี่เราจะไปซากเบิ่งว่าจะขาวบ่อันนี้ก็จะแม่นโซนเขาเจ้าขายกบโทรศัพท์
Huawei
มีแต่มันบ่งาม หืม ฮะ แม่นเลยค่ะ กันโฮมกันกรุณาถือเลยนะ อ่านเครื่องสำอาง โอ้เกือบเห่ารุ่นนี้แหละเพิ่นมานี่ โคตรเจ็บตีนเลยรุ่นนี้แหละเนาะ นี่ทุกคน ไปไป จะเลยไปซื้อกัน หัวซากๆเลย
ไม่ตุนเหรอ
โถยเอาเอเหล่ากันนะ
Quần chị đi, có đủ size đấy.
ทุกคนตอนนี้เราก็มาเบิ่งบรรดาสาวๆ ซื้อเกิบเนาะเกิบก็ถือว่างามเลย
Em ơi còn kiểu này nữa. Xem đi, chị tiết này. Xem đi em. 100.000 hôm nào mực to là 150 chị ạ. Hội 100.000 mà tươi ấy, mà nhà họ bán để bà con.
จะเอทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในห้านขายเครื่องแล้วเนาะส่วนทางหลังก็จะมัน ถ้าเอ็นงานปากันแล้วบ่เท่าเลยเลย น่ะกันก็จิเลยปีมันก็ไม่รู้นั่นนี่ได้อะ สาวเพชรวงสาวไอจะมาเปลี่ยนโคบโทรศัพท์นั่นเองเบิ่ง ไปไม่เฟ็ด มื้อนี้เฮาก็มีตากล้องพิเศษมาจับกล้องเฮา
ว้าว
เขาหาก็เปิดห้างสิ
มี
ไปจังเป็น มื้อไหนมาสั่งมาแบบไหนกันฉันมาเฟซ
กระเป๋าไออยากได้มั้ง
ไม่ได้หาน่ะ อาหารเอาเส้น รู้เลยแล้วกลับไปห้องฉันจบ
กระเป๋า นี่ก็จะแม่นกระเป๋ามือสองนั่นเอง
คือความจริงก็นี่แหละคือบอก
นั่นเกิด
ฝนตกอีกแล้ว
SaoMo จะชื่อเกิบวะ
โอ้ยแต่เยอะบ่า แต่มันเป็นมันนี่โถย อ่ะสมมุติจะซื้อเกิบแต่ว่า
เกิบก็งามงามอยู่เด้ กระเป๋าอันนี้งามเอ๊ะ
มันเยอะโพด
เนาะ
ตัวนี้งามเนาะ
งาม
นี่
กันว่างามสีนี่ล่ะ
อ่ะ
ถามมึงไม่ไอ เฮาถือไปอันเฮาอันซื้อไปการปะโตคือจะได้เฮ็ดเวียกนี่แหละเนาะ
อ้าว เราจะมาถามกระเป๋าว่ามันจะซื้อหรือแพงสมัยเนาะตัวนี้งามเนาะ
งามสาวงก็มัก
เฮ้ย
นี่เขาติดราคาซื้อบนหีดนั่นนะ
220,000ทุกคน
220,000ดงนั่นเองเนาะ
เอ้ยอันนี้มันเยอะโพด นี่อะไรวะตามไปจานกัน
จะเพชรมืออะไร
เป็น
<laughs>
มันเยอะ
บ่ตุย
นี่มาก ก็ถือว่า นี่เป็นจ้องคูนะเธอ อยากไหลเกิบสมมติอยากไหลเกิบแต่ว่ามันคูเยอะโพดทุกคน มันจะไปกระดางอีก ไปเราจะไปต่อกันเลย
ไป เลือกไทยเลือกว่าสุดท้ายบ่เอาเนาะ
พอ
<laughs>
บุมีอันเบอร์ที่เจอ
อุ้ยอันนั้นผู้ห้านอันขายเครื่องของผู้ชายโดยเฉพาะนั่นเอง
คือบ้า
มีผู้บ่าวเผาห้านอีกเขายังบ่เปิดตลาดเนาะ หามาเศร้าโพด
เพราะส่วนหลายเขามักจะเปิดอ่านตอนแรกแต่ชั่วโมงมาตอนเช้า
นั่นแล้ว เสื้อสีนี้งาม
จริงๆเส้นก็ยังหลายเตียงเลยอ่อนส่งงานของคัดเขาเนี่ย
กันหายังเห็นแล้วก็คืออะไรกันมันก็
ส่งคัดเขาเนาะสะผู้ว่าว่าบ่มีขี้หมา
<laughs> หนึ่งสองขึ้นหนึ่งสอง โอ้เย็น ฉันยังบ่เปิดตลาด นี่เสื้อสีนั่นงามนี่สีครีมนั่นสีกรีนนะ
นี่เสื้อเจียงอะไรเสื้อนี่
ก็จะว่าเสื้อสีกรีนนี่เนี่ยงามสีกรีน
นี่
เออ
เฮ้ยเสื้อสวยอยู่ ใช่เนี่ยได้กิน
โอ้เสื้อยืดงาม ลายอันเสือน่ะ ลายงัว
นี่สไตล์นี่อ่ะ
ห้านแว่นตา
ก็เป็นยัง
เครื่องสำอาง เอาละ
เบิ่งแหวมันจะเบิ่งไกล
ไป อันนี้ห้านดิน
ก็จีเชื่อผ้านะคะ
ห้านโกบมือถือนั่นเอง
เฮ้ย
ไปวันนี้กลับ
มันเมา อ่ะตอนนี้เราก็เบิ่งบรรดาสาวๆนุ่งเครื่องเนาะ
โอ้เขาเฮ็ดให้กัน
ส่วน SaoMo แท้ก็ยังบ่ อยากซื้อหยังเพราะว่าบ่มีเงินช่วงนี้ อ่ะวงนี้ร้านดูบ่ซื้อหยังอ่ะ
วงนี้ลั่นบ่มีเงิน
เฮ็ดเลยบ่ซื้อ
วงนี้ลั่นบ่มีเงิน
วงนี้ร้านก็จนเฮงเนาะก็เลยว่าบ่ซื้อมื้อนี้หาจะมาเบิ่งสาววันสาวเพชรเขาเจ้าซื้อโถย
แม่นล่ะ วงนี้ลั่นซื้อเครื่องหลายละตอนนี้นี่ เสื้อนี่งามนะเสื้อ
นี่แบบบ่ซื้อบ่ซื้อแล้วก็
Vâng,
มันสูง
Các bạn được về hết rồi nhưng mà bọn em chưa nhận được bởi vì có nhiều người đi cách ly lắm.
เบิ่ง
แล้วนี่เราเอาส่งอันนี้มันเปิดออกมานี่ ของกันก็เป็นแนวนี้
Đấy, sang này nhỏ hơn này. 30.
นี่เราบอกเอารุ่นนี้อ่ะ รุ่นนี้อีวงหนูคือว่า คือเดียวนั่นอ่อนอันนั้นคือเยอะ
อ่ะทุกคนคลิปเดินตลาดเครื่องของเราก็จะประมาณนี้เนาะเครื่องเวียดของเราก็
ยังบ่มา
จะมีรถมาทางหลังเนาะก็เลยว่าจะมาอยู่ทางนี้ทุกคนตาบ่ย่านยังรถต่ำ
<laughs> ผู้บ่าวบีบแกซะเนาะเอ้ย
เครื่องงาน เบิ่งทุกคนจะเปรียบเทียบเบิ่งเนาะเครื่องลาวเครื่องเวียดเครื่องไทยเขาจะต่างกันบ่ถ้ามีความแตกต่างก็ฝากทุกคนเม่นมาเลยเนอะว่ามันจะแตกต่างกันแนวไหนเนาะอ่ะจะประมาณนี้แหละคลิปนี้บ่ยืดบ่ยาวเพราะว่าเขาเจ้าปลายป้าเขาแล้ว
เครื่องไทย
<laughs> ที่กลับของเขาค่ะ ทานี่เนาะค่ะ ชื่นชอบผลงานของทีมงานโมก็ฝากทุกคนไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้SaoMo และทีมงานเฮ็ดคลิปต่อๆไปเลยเนอะค่ะนี่โมก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบาย
บายบาย
มือสาวสองสาว
ทาเด้ เข้าไปป่าแล้วบายบายเจอกันใน EP ต่อไป